หลายๆคนคงได้เห็นตัวอย่างของ One Piece ฉบับ Netflix กันไปแล้ว และน่าจะมีหลายคนถึงกับกรี๊ดลั่นบ้าน เมื่อเห็นอิยากิโกดอยในบทลูฟี่ตะโกนชื่อท่าไม้ตายหมัดปืนยางยืดแบบในอนิเมะเป๊ะๆ การตะโกนชื่อท่าไม้ตายนั้นเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของอนิเมะแนวโชเน็นที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กผู้ชายในเนื้อหาเกี่ยวกับการต่อสู้จนกลายมาเป็นลายเซ็นของอนิเมะญี่ปุ่น ครั้งนี้ The E World จะพาไปดูพร้อมๆกันว่าจะปล่อยท่าแต่ละทีทำไมต้องตะโกนชื่อท่าด้วย โดยทั่วไปแล้วอนิเมะเป็นผลงานที่ต่อยอดมาจากมังงะด้วยความที่มังงะนั้นเป็นภาพนิ่งวิธีสื่อความหมายอารมณ์และลำดับเหตุการณ์นั้นมีจำกัดวิธีที่จะสื่อสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือการสร้างไดนามิกด้วยภาพและข้อความผ่านการตะโกนชื่อท่าไม้ตายในหน้ากระดาษนั้นๆซึ่งการตะโกนแบบนี้ไม่ได้เพิ่งมามีในวัฒนธรรมมังงะแต่มันมีมาตั้งแต่ยุคซามูไรแล้วย้อนกลับไปในยุคศักดินาจะมีธรรมเนียมในการประกาศชื่อตัวเองเพื่อขอท้าประลองตัดสินกลางสนามรบแบบตัวต่อตัวเพื่อเป็นเกียรติแก่อาจารย์ตระกูลและนายเหนือหัวอีกทั้งยังเป็นการวัดระดับของคู่ประลองว่ามีศักดิ์ศรีมากขนาดไหนเพราะการประลองกับคู่ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีถือเป็นการรักษาเกียรติของตัวเองและถ้าสามารถล้มคู่ต่อสู้ที่มีระดับสูงกว่าได้ก็จะเป็นการเพิ่มเกียรติให้กับตัวเองด้วยและในการฝึกวิถีแห่งดาบหรือเคนโดจะมีเทคนิคที่เรียกว่าคิไอเป็นการตะโกนส่งเสียงก่อนโจมตีมันเป็นวิธีในการเรียกพลังในการต่อสู้และข่มขวัญศัตรูในเวลาเดียวกันเพราะสมาธินั้นเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้แต่คิไอจะสามารถเขย่าสมาธิของอีกฝ่ายได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าเขาฝึกมาดีขนาดไหนนั่นอธิบายว่าทำไมถึงต้องใช้การตะโกนเพื่อสร้างพลังและอารมณ์ในฉากต่อสู้และเมื่อมังงะถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะองค์ประกอบจากงานต้นฉบับก็จะถูกถ่ายทอดลงมาในรูปแบบภาพเคลื่อนไหวพร้อมเสียงพากย์และยังถูกสืบทอดต่อๆกันมาจนถึงทุกวันนี้ในบางผลงานอาจมีการพลิกแพลงเล็กน้อยเช่นให้เปลี่ยนเป็นการพูดเฉยๆหรือเป็นบทร่ายก่อนการโจมตีอย่างในซีรีส์เฟทที่เซเว่นจะใช้ท่า Noble Phantasm ก็จะมีการท่องบทร่ายก่อนประกาศเป็นท่าไม้ตายใหญ่ออกมานอกจากฝั่งญี่ปุ่นแล้วเกมจากโซนตะวันตกยังนำจุดนี้มาเป็นกิมมิคให้กับตัวละครสัญชาติญี่ปุ่นด้วยอย่างเกนจิและฮันโซจาก Overwatch ที่จะมีการตะโกนตอนปล่อยท่า ultimate ซึ่งเป็นจุดที่ได้รับอิทธิพลมาจากมังงะและอนิเมะเช่นกันนี่ก็เป็นที่มาที่ไปของหนึ่งในเอกลักษณ์ที่แฟนมังงะและอนิเมะต่างจดจำได้ดีแม้จะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยมันก็ยังเป็นรูปแบบการนำเสนอที่สื่อถึงตัวตนของมังงะและอนิเมะแนวโชเนนมาจนถึงทุกวันนี้